สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอย่าลืม ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ หลังจากเสียจีนี่ไปสมดุลในแดนกลางเราก็สั่นคลอนทีมงานลิเวอร์พูลจึงมองเห็นความคล้ายไวนันดุมในตัวกราเวนเบิร์กเพื่อที่จะกลับมาสร้างสมดุลในแดนกลางเจเนเรชั่นใหม่ของเยอร์เก้นคล็อปหลังการเซ็นสัญญากับไรอันกราเวนเบิร์กในช่วงท้ายของตลาดซื้อขายนักเตะได้มีการถกเถียงกันว่าเขาเหมาะกับตำแหน่งไหนที่ลิเวอร์พูลแต่ทีมงานที่คล็อปมองว่าเขาคล้ายกับจินี่ไวนันดุม อดีตมิดฟิลด์ชาวดัตช์ของทีมเมื่อวาตารุเอนโด เข้ามาสู่ทีมสองสัปดาห์ก่อนถึงเส้นตายการย้ายทีมเจอ เก้นคล็อปรู้สึกพอใจกับการเซ็นสัญญากับผู้เล่นตำแหน่งหมายเลขหกคนใหม่นั่นอาจไม่ตรงกับความคาดหวังของแฟนๆโดยที่หลายๆคนหวังว่าจะมีมิดฟิลด์ตัวรับอีกคนตามหลังกัปตันทีมชาติญี่ปุ่น แต่กลับกลายเป็นกราเวนเบิร์ตที่มาถึงการเซ็นสัญญาที่มีศักยภาพสูงจากบาเยิร์นมิวนิกไม่ต้องสงสัยเลยว่าคุณภาพของนักเตะวัย ยี่สิบเอ็ด ปีรายนี้จะเป็นอย่างไรแต่ด้วยการแข่งขันอันเข้มข้นอาจมีความกังวลว่าเขาเหมาะกับบอลตำแหน่งไหนจากรายงานของเดอะแอธเลติกทีมงานสรรหาผู้เล่นระดับอาวุโสมองเห็นความคล้ายคลึงกับอดีตมิดฟิลด์ของลิเวอร์พูลอย่างจินี่ไวนันดุมในการเล่นของกราเวนเบ ชิตอาจดูเหมือนเป็นการเปรียบเทียบที่ฉาบฉวยเพราะพวกเขาทั้งคู่เป็นชาวดัตช์แต่ก็มีความสมเหตุสมผลไม่น้อยเมื่อพิจารณาจากความสามารถของผู้เล่นหมายเลข สามสิบแปด คนใหม่ในบทบาทการเล่นที่หลากหลายรวมถึงในตำแหน่งมิดฟิลด์นั่นตัวต่ำด้วยคล็อปยังมีอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ ติอาโกและสเตฟานไบเชติตเป็นผู้ท้าชิงตำแหน่งหมายเลขหก ทำให้รู้สึกว่า มีขุมกำลังเพียงพออย่างไรก็ตามสิ่งที่คล็อปต้องการก็คือคนที่เล่นได้อย่าง อเนกประสงค์ และเขามองว่ากราเวนเบิร์ตคือนักเตะ ในอุดมคติเขาสามารถเล่น ลึกได้ถ้าจำเป็นแต่ถูกมองว่ามีประสิทธิภาพมากที่สุดในเกมบุกไวนันดุมลงเล่นให้กับลิเวอร์พูล สองร้อยสามสิบเจ็ด นัดตลอดระยะเวลา ห้า ปี โดยส่วนใหญ่ลงเล่นในตำแหน่งหมายเลข แปด ทางฝั่งซ้ายซึ่งปกติแล้วจะมีฟาบินโญเป็นหมายเลข หก และมีจอร์แดนเฮนเดอร์สันเคียงข้างเขาแต่จากข้อมูลของ Transfermarkt เขายังเล่น สามสิบแปด ครั้งในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับโดยนับเป็น สิบแปด ครั้งในฤดูกาลสุดท้ายของเขากับสโมสรในปี สองพันยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด หลายครั้งที่ไวนันดุมมีบทบาทอื่นๆเช่นกันเช่นในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กฉุกเฉินและแม้แต่กองหน้าในเกมแชมเปี้ยนลีกในขณะเดียวกันกราเวนเบิร์ตใช้เวลาสองฤดูกาลเต็มในทีมชุดใหญ่ของอาแจกเขาลงเล่น หนึ่งร้อยสาม นัดโดยนับเป็น สิบเจ็ด นัดในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับความสามารถในการปรับตัวและรักษาความสม่ำเสมอในทุกที่ที่เขาเล่นทำให้ไวนันดุมกลายเป็นผู้เล่นคนสำคัญของคล็อปและคงจะยอดเยี่ยมมากหากกราเวนเบิร์ตสามารถทำได้ในแบบเดียวกัน แทนที่จะเข้ามาแทนที่ฟาบินโญโดยตรงดูเหมือนว่าสโมสรเลือกที่จะเฟ้นหาผู้เล่นที่มีความสามารถรอบด้านโดยมีกราเวนเบิร์ดเป็นหนึ่งในผู้ที่สามารถหมุนเวียนได้ทั่วทั้งแผงมิดฟิลด์ อดัมบ็อกดานอดีตนายประตูของลิเวอร์พูลสุดทึ่งกับความสามารถอันสมบูรณ์แบบของอลิสซอนเบเกอร์ถึงกับยกให้เป็นผู้รักษาประตูที่มีความสามารถในระดับเหนือธรรมชาติทีเดียว นายประตูชาวฮังการีที่เคยเฝ้าเสาให้ลิเวอร์พูลในระหว่างฤดูกาล สองพันสิบห้าถึงสองพันสิบเก้า ถูกถามถึงความสามารถของอลิสซอนในมุมมองผู้รักษาประตูด้วยกัน คุณดูสิ มันเป็นเรื่องยากสำหรับผมเลย เพราะว่าผมไม่เคยซ้อมกับเขาหน้าแต่สำหรับผมแล้วดูเหมือนเขาจะเป็นเหมือนผู้รักษาประตูที่มีพลังเหนือธรรมชาติมากกว่า บ็อกดันกล่าวผ่านคอปไปพอดคาสต์เขามีพรสวรรค์ที่เหลือเชื่อมีความสามารถในการใช้ออกเมื่อจำเป็นเขาต้องมีน้ำหนักเกือบหนึ่งร้อยกิโลกรัมแต่เขาก็มีกำลังขาเขามีพลังมากมายตำแหน่งการยืนของเขายอดเยี่ยมมาก เขากล้าหาญและผ่อนคลายในเวลาเดียวกันเขาเป็นผู้รักษาประตูที่สมบูรณ์แบบสำหรับผมเลยนะตอนที่ผมย้ายออกและเรามีลอริส คาริอุส และชิมง มิโยเล่มันไม่ได้ผลจริงๆแม้ว่าพวกเขาจะลงเล่นหลายเกมและเราไปถึงรอบชิงชนะเลิศแชมเปี้ยนลีกด้วยพวกเขาและผมเคยพูดในเวลานั้นว่าคุณ สโมสร ต้องไปหาผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดในโลกในราคาที่แพงที่สุดก็ได้ถ้าสามารถได้ตัวมาลิเวอร์พูลได้สิ่งนั้นมาและมันพิสูจน์ได้ถูกต้องเมื่ออลิสันพาทีมคว้าเหรียญรางวัลมากมายด้วยฟอร์มการเล่นของเขาไม่น่าเชื่อเลย หากไม่มีผู้รักษาประตูที่เซฟได้อย่างไม่น่าเชื่อคุณจะไปไม่ถึงรอบชิงชนะเลิศแชมเปี้ยนลีกในทุกวันนี้และแน่นอนว่าลิเวอร์พูลมีหนึ่งในผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดในโลกแฟนบอลลิเวอร์พูลนับว่าตัวเองโชคดีมากที่มีเขาเฝ้าเสา โยฮันเดอร์เซนและเรเน่ฟานเดอร์ไกสองนักวิเคราะห์เกมชาวดัตช์ออกมาวิจารณ์ฟอร์มการเล่นของเฟอร์กิลฟานไดกองหลังกัปตันทีมลิเวอร์พูลและทีมชาติเนเธอร์แลนด์ในเวลานี้ว่าอยู่ในช่วงขาลงที่พ้นสภาพการเป็นกองหลังที่เคยถูกยกย่องว่าดีสุดในโลกไปแล้ว ฟานไดในวัย สามสิบสอง โดนวิจารณ์หนักจากอดีตนักเตะรุ่นพี่ในทีมชาติหลายคนในเรื่องความเป็นผู้นำรวมถึงผลงานการเล่นในสนามโดยเฉพาะการเล่นให้กับทีมอัศวินสีส้มในช่วงหลังมานี้ผมเหนื่อยมากกับกัปตันทีมชาติเนเธอร์แลนด์คนนี้เดอร์เซนแสดงความเห็นในรายการทีวีดัตช์ หากเล่นได้ไร้ประสิทธิภาพแล้วเขาก็มักจะหาข้ออ้างในการอธิบายสิ่งต่างๆเสมอถามว่า เขายังคงรับมือกับเกมระดับนี้ได้ไหม ไม่เลยเขาหมดสภาพแล้วล่ะผมไม่เคยคิดว่าเขาเป็นดาวเด่นเลยนะเขาดูดี แต่ผมไม่คิดว่าเขาเป็นกองหลังที่ดีมาก เขาแข็งแกร่งแค่ในลูกกลางอากาศ จากนั้นเขาก็ถูกเรียกว่ากัปตันเขาแค่เป็นคนเตะประตูเพื่อเปิดแต่ผู้ชายคนนั้นไม่เคยพูดอะไรเลย ฟานเดอร์ไกเองก็เสริมบ้าง ผมคิดว่าฟานไดเป็นกองหลังระดับท็อปอย่างแท้จริงในช่วงเวลาที่ลิเวอร์พูลคว้าแชมป์แชมเปี้ยนลีก แต่ผมคิดว่าเขาไม่ได้เป็นแบบนั้นแล้ว หลังจากได้รับบาดเจ็บมันเป็นอาการบาดเจ็บสาหัสจริงๆในจังหวะวิ่งแข่งคุณจะเห็นได้ว่า ความเร็ว เขาเริ่มลดลงแล้วบางครั้งเขาก็ดูเล่นไม่แน่นอน โรมาโน่ยืนยันลิเวอร์พูลกำลังใช้ความพยายามในการไล่ล่าตัวอังเดรเข้าสู่ทีม และให้จับตาช่วงตลาดหน้าหนาวเอาไว้ให้ดีๆ อัปเดตรายงานข่าวความเคลื่อนไหวล่าสุด ในดีลการย้ายทีมของอังเดรตรินดาเด กองกลางทีมชาติบราซิลจากสโมสรฟลูมิเนเซ่ที่ดูเหมือนว่า ในตอนนี้ทางลิเวอร์พูลนั้น แทบที่จะติดป้ายจองนักเตะรายนี้เอาไว้แล้ว และกำลังรอเพียงแค่ให้ลีกบราซิลปิดตัวลง และทางลิเวอร์พูลนั้นก็จะยื่นข้อเสนอขอซื้อตัวนักเตะรายนี้เข้าสู่ทีมในทันทีเมื่อตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมเปิดทำการโดยทางลิเวอร์พูลมองว่าอังเดรคือจิ๊กซอว์ตัวสุดท้ายในการเข้ามาเติมเต็มกองกลางของลิเวอร์พูลให้สมบูรณ์แบบ โดยเมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมานั้นทางด้านของฟาบริซิโอโรมาโนสายข่าวด้านการย้ายทีมชื่อดังได้ออกมาพูดถึงดีลนี้ด้วยเช่นเดียวกันในรายการ Here We Podcast โดยกล่าวว่า ในตอนนี้ความสนใจของลิเวอร์พูลในตัวของอังเดรนั้นเป็นเรื่องจริงและพวกเขาจะไม่ยอมแพ้ในดีลนี้อย่างแน่นอน และเท่าที่ผมได้ยินข่าวมานั้นดูเหมือนว่าทางลิเวอร์พูลนั้นมีการเจรจาพูดคุยกับทางด้านของฟลูมิเนนเซ่มาโดยยอตลอด แน่นอนว่าทั้งสองสโมสรมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน และเชื่อได้ว่ากองกลางทีมชาติบราซิลในวัย ยี่สิบสอง ปีรายนี้อาจจะได้ย้ายทีมในช่วงตลาดเดือนมกราคมนี้ และในสายตาของผมแล้วนั้นลิเวอร์พูลคือทีมเต็งในดีลนี้ และพวกเขาก็มีโอกาสสูงมากที่จะประสบความสำเร็จในดีลนี้ ดังนั้นช่วงตลาดเดือนมกราคมที่จะถึงนี้อาจจะเป็นช่วงตลาดซื้อขายครั้งสำคัญอีกครั้งของลิเวอร์พูล ใช่ดีลนี้มันยังไม่จบและลิเวอร์พูลก็แสดงความชัดเจนมากๆว่าอยากได้ตัวอังเดรมาร่วมทัพและที่ผ่านมานั้นก็มีหลายสโมสร ในพรีเมียร์ลีก โดยเฉพาะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ก็อยากได้ตัวนักเตะรายนี้ไปร่วมทีมด้วยเช่นเดียวกันแต่ลิเวอร์พูลนั้นไม่กลัวเพราะเชื่อว่าตัวนักเตะนั้นได้ตัดสินใจเลือกลิเวอร์พูลไปแล้ว แน่นอนว่าอังเดรนั้นเป็นผู้เล่นที่ดีมากๆและเจอร์เก้นคล็อปก็ชื่นชอบในตัวของนักเตะรายนี้เป็นอย่างมาก ดังนั้นมันจะไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเลยถ้าหากลิเวอร์พูล จะประสบความสำเร็จในดีลนี้แต่ถึงอย่างนั้นก็เชื่อได้ว่าลิเวอร์พูล อาจจะต้องใช้เงินเกือบ สี่สิบ ล้านปอนด์เลยทีเดียวสำหรับดีลนี้ โดยในตอนนี้ลิเวอร์พูลมีนักเตะหลายคนที่สามารถเล่นในตำแหน่งกองกลางตัวรับให้กับทีมได้ไม่ว่าจะเป็นอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ วาตารุเอนโดและไรอันกราเวนเบิร์ตแต่ถึงอย่างนั้น ทางเจอร์เก้นคล็อปก็มองว่าลิเวอร์พูล ควรที่จะมีผู้เล่นหมายเลขหก ในระยะยาวและตัวของอังเดรนั้นก็คือนักเตะที่ลิเวอร์พูลอยากได้ตัวมาร่วมทีมมากที่สุดและด้วย ยพรสวรรค์ของเขานั้นทำให้อังเดรได้รับการยอมรับว่าเป็นหนึ่งในกองกลางที่ดีที่สุดของลีกบราซิลในเวลานี้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วดังนั้นต้องมารอติดตามกันต่อไปว่าลิเวอร์พูล จะสามารถคว้าตัวอังเดรเข้าสู่ทีมได้เป็นผลสำเร็จในช่วงตลาดเดือนมกราคมตามที่ตั้งใจเอาไว้ได้หรือไม่ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอย่าลืม ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ